สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกสูตรเปิด สามทหารเสือนะครับ มาดูกันเลย อันดับแรกกดแฟรงค์เลกัด3ครั้งครับ 1 2 3 ต่อไปก็วานมาเทนครับ 1 2 3 4 ต่อไปก็กุลิตนะครับ 1 2 3 ต่อไปเราก็มากด100นะครับ100เราจะกดค้าง3วินะครับ กดไปเลยครับ1 2 3ไป ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฮ้ยเลเซอร์เฮ้ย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 มีลุ้นมีลุ้น100เดียว100เดียว ว้าวว้าว go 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 มาโควานบัตเทน go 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 สุดติงกระดิ่งแมวครับ สูตรอาจารย์คงครับสูตรนี้ลองทำตามกันดูครับ3 4 3ครับ นี่พระเอกของเรานะครับ สุดติงครับสุดติงกระดิ่งแมวครับสุดจัดปลัดบอกครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ขอสัก100ไลค์นะครับพี่100เดียวก็เสียวได้ เป็นไงล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ โอเคนะครับนี่ครับ กว่าจะได้ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายปูนปูนจึกชักจึกชักฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปละ